มันสามเดือนเนี่ยเขาใส่ปุ๋ยระเบิดหัวได้ยังเนาะครับพี่น้อง ก็มีพี่น้องหลายๆท่านถามกันเข้ามาเนาะครับว่า มันในช่วงสามเดือนเนี่ย ใส่ระเบิดหัวได้ยัง ผมก็สิมาเฮ็ดคลิปเพื่อจะตอบคำถามนะครับ อันดับแรกก็ต้องมันสามเดือนของแต่ละท่านของแต่ละคนนี่อาจจะบ่เท่ากันเนาะครับสำหรับต้นมัน หรือว่าสภาพพื้นที่ มันแตกต่างกันเนาะครับการเจริญเติบโตมันอาจที่ ที่บ่เท่ากันเนาะครับสำหรับต้นมันน้อยแน่ใหญ่แน่ ถ้ากรณีของผมนะครับกรณีของผมถ้ามันเข้าสามเดือนแล้ว ผมจะใส่ปุ๋ยทางดินสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าบวกกับศูนย์ ศูนย์ หกสิบนะครับ อัตราการใส่กะหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ สิบห้าลูกหนึ่งแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ หกสิบลูกหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมจะยังบ่แนะนำพี่น้องนะครับสำหรับ ต้นมันที่ยังบ่สมบูรณ์ที่จะพร้อมใส่ศูนย์ ศูนย์ หกสิบนะครับก็ ให้ใส่สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าไปก่อนนะครับเพราะว่า เขาที่เบิ้งยังไงว่าต้นมันเขาสมบูรณ์บ่เนาะครับ ก็เบิ้งง่ายๆครับมันสามเดือนก็ ที่อยู่ประมาณเก้าสิบเซนนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเซนของความสูงของต้นนะครับ และก็ทรงพุ่มก็สีประมาณนี้นะครับเนี่ยที่ให้เบิ้งชัดๆเลยพี่น้อง ทรงพุ่มก็ต้องได้แบบซี่นะครับทรงพุ่มทรงใบ พวกใบพวกหยังเนี่ยก็ต้องสมบูรณ์ครับเพราะว่าถ้าเขาใส่ ปุ๋ยที่มีตัวท้ายหลายๆนะครับมันจะเฮ็ดให้ต้นมันเขาชะงักนะครับ พอเขาใส่ไปแล้วใบใบช่วงข้างล่างมันนะครับมันจะเริ่มเหลืองนะครับเหลืองแล้วก็ล้นไปเทียละใบนะครับ ถ้าต้นมันบ่สมบูรณ์ถ้าเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เบิ่งพี่น้อง ถ้าต้นมันบ่สมบูรณ์แบบนี้เนาะสามเดือนก็จริงอยู่ครับถ้าเขาใส่ไปแล้วนะครับใบพวกนี้ใบใต้นะครับที่ล้นล้นล้นเหลือแต่ข้างเทิงนะครับมันจะเฮ็ดให้ หยุดการเจริญเติบโตไปชั่วขณะนึงเนาะครับ ในช่วงที่เขาใส่ไปใหม่ๆนะครับช่วงเดือนถึงสองเดือนแรกนะครับที่เขาใส่ปุ๋ยไปเนี่ย ผมก็เลย มาเฮ็ดคลิปเพื่อจะ ตอบคำถามพี่น้องนะครับว่า สามเดือน มันสามเดือนเนี่ยใส่ปุ๋ยทางดินได้หรือยัง ผมก็ ตอบว่าใส่ได้แล้วครับแต่ว่าก็ต้องเบิ่งสภาพมันเจ้าของน้ำว่ามันพร้อมหรือยังเนาะครับ พร้อมจะใส่ปุ๋ยตัวท้ายหรือยังถ้ายังบ่พร้อมก็ ให้ใส่สูตรสิบห้า สิบห้าไปก่อนเนาะครับ เพราะว่าผมจะ เน้นความสมบูรณ์ของต้นก่อนนะครับอันดับแรกเลย เพื่อจะบ่ให้มันเขาชะงักเนาะครับ ถึงเรื่องของต้นพันธุ์แล้วก็เรื่องของขนาดของหัวเนาะครับ อันนี้ก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะครับพี่น้อง เพราะว่ากระถามกันเข้ามาหลายเนาะครับเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยระเบิดหัวนี่แหละ ว่าท่านพอใส่หยังเนาะครับ ผมก็บอกว่าถ้าต้นมันเจ้าสมบูรณ์ก็ใส่ได้เลยผมก็บอกว่าจั่งซี่เนาะครับต้นมัน เพราะว่าเขาใส่ไปแล้วมันติชะงักนะครับ แต่ว่าเรื่องของทางใบก็ฉีดได้ตลอดครับ ของผมจะฉีดทุกอาทิตย์นะครับสำหรับปุ๋ยทางใบเลย ผมฉีดปุ๋ยทางใบทุกอาทิตย์ ปุ๋ยที่ผมฉีดก็ มีปุ๋ยหมักปลานะครับ เน้นๆกับปุ๋ยหมักปลากับน้ำขี้หมูนะครับ ที่ผมฉีดเป็นประจำเพื่อ เพื่อจะกระตุ้น เซลล์ของหัวนะครับ ให้มัน ไปสร้างเป็นหัวนะครับ พวกที่เป็นหากหัวนะครับ บางหากมันอาจจะบ่บ่ บ่ขยายหัวนะครับ ขยายเป็นหัวเขาก็ไปซอยกระตุ้นมันจากน้อยนึง โดยการฉีดปุ๋ยหมักปลานี่แหละครับพี่น้องฉีดไปปุ๋ยหมักปลาไปซอย กะปีนี้ก็ประสบปัญหาหลายนะครับ เพราะว่าเจอแล้งแล้วมันเดือนสิบสองบางบางคนก็เป็นเอ็นนะครับว่าเป็นหัวเลย มันเกิดจากสาเหตุที่ มันแล้งจัดบัดนี้ครับ มันแล้งจัดแล้วมันเลยช่วงที่มันจะสร้างหัวเนาะ ฝนก็ตกมาช่วงปลายปลายปีตั้งแต่ครับ ตกมานิดหน่อยก็บ่ตกปานใดเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้หัวบ่ดก ผมเห็นเพิ่นกู้มันนาไป ต้นละหัวสองหัวนะครับพี่น้อง ถ้าเฮ็ดแบบนี้ก็ขาดทุนแหละพี่น้องเอ้ยถ้ามันนาหัวบ่ดกนะครับ บ่ดกพร้อมบ่ใหญ่พร้อมนะครับ ต้นก็ บ่ได้ดูพอน้อยนะครับ สำหรับถ้าคลิปใดพี่น้องมีหยังที่สอบถามเกี่ยวกับมันก็ สอบถามเข้ามาได้เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ